Super Review by Super POS พามาร้านอาหารญี่ปุ่นใกล้ BTS มอเกษตร แค่เพียงไม่กี่เมตร เราอยู่กันที่ Tanuki izakaya ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะ ที่เมนูและรสชาติเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าราคาสุดๆ มีตั้งแต่เมนูโรลแซลมอน burn ไฟ ไส้กุ้งเทมปุระ โรลชิ้นโตๆที่ห่อมากับกุ้งเทมปุระกรุบกรอบ เมนูรวมซาซิมิ เซตที่เนื้อซาซิมิสด เด้งสู้ฟันสุดๆ ที่เราสั่งมาเป็นเซต B ทางร้านมีเซตซาซิมิให้เลือกได้แบบหลากหลายเลยทีเดียว เฟรนช์ฟรายภูเขาไฟ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับ top ด้วยไข่กุ้งแบบจุกๆ ราดมาพร้อมกับซอสสูตรพิเศษจากทางร้าน ยำแซลมอน เมนูยอดฮิตถูกใจวัยรุ่น แซลมอนสดๆ หั่นมาชิ้นโตๆ มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษจากทางร้าน บอกเลยแซ่บซี้ด อร่อยถูกใจวัยรุ่นชาวไทยทุกคนแน่นอน มาถึงร้านอิซากายะก็ต้องพูดถึงของย่าง ไม่รู้จะเลือกอันไหนมารีวิวเลย เพราะของย่างเขาดีไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสามชั้น หนังไก่ย่าง เบคอนพันเห็ด หน่อไม้ฝรั่ง และเมนูย่างอื่นๆอีกเพียบ หรือใครสายเส้น ร้านยังมีเมนูมิโซะต้มยำราเมงหมูชาชู เส้นนุ่มๆ ทานคู่กับซุปต้มยำ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด นัว เป็นอาหารฟิวชั่นที่ทำถึงมาก ใครเป็นชาวเกษตรแล้วชอบอาหารญี่ปุ่นหลังเลิกเรียน ต้องรีบรวมแก๊งยกขบวนพุ่งตรงมาที่ร้านนี้แล้ว ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 5 โมงถึงเที่ยงคืน จะมานั่งรับลมบรรยากาศชิลๆ หรือจะมานั่งเฮฮากับเพื่อน แบบไหนก็เลิศไม่แพ้กัน